หนุ่มอยู่นะคะ ยังโสดอยู่ค่ะ เขาชอบปลูก นี่อันนี้โหระพา ต้นอะไรนะ ผักหวาน เขาก็เอาไปปลูกไว้ที่สวนเต็มเลยเป็นแถวเลยค่ะ หนุ่มโสดนะคะ กิ่ง น่าจะเป็นหลานเกียสั่ง อันนี้ก็เป็นต้นอ่า น่าจะเป็นต้นมะเขือเทศ นี่ค่ะ นี่ค่ะอ่า เขาเอ่อสั่งกิ่งพันธุ์มา นี่นะคะ มีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้น หลานชายเขาเพาะไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นอ่า น่าจะเป็นต้นมะเขือเทศ นี่ค่ะ ต้นองุ่น นี่นี่นี่ค่ะ กิ่งพันธุ์มาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้น หลานชายเขาเพาะไว้นะคะ ใช่นี่ น่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยังกิ่งพันธุ์มาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ กิ่งพันธุ์มาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มีหลายต้นอยู่ ก็เพาะใส่ถุงเล็กๆไว้ เดี๋ยวเขาก็เอาไปปลูก ตอนนั้นก็เพาะต้นอะไรนะ ผักหวาน เขาก็เอาไปปลูกไว้ที่สวนเต็มเลยเป็นแถวเลยค่ะ หนุ่มโสดนะคะ กิ่ง น่าจะเป็นหลานเกียสั่งสวนครัว เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยังต้นองุ่น นี่นี่นี่ค่ะ นี่เป็นต้นองุ่น น่าจะเป็นกิ่งพันธุ์มาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นใบแมงลักนะคะ ก็มีหลายต้นอยู่ ก็เพาะใส่ถุงเล็กๆไว้ เดี๋ยวเขาก็เอาไปปลูก ตอนนั้นก็เพาะต้นแล้วมี ใบแมงลักก็ยอดใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ ยอดใหญ่ๆอ่า เขาเอ่อสั่งกิ่งพันธุ์มา นี่นะคะ มีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้น หลานชายเขา เพาะไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใบแมงลักนะคะ น่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยัง หนุ่มอยู่นะคะ ยังโสดอยู่ค่ะ เขาชอบปลูก นี่อันนี้โหระพา ต้นองุ่น นี่ นี่ค่ะ ใช่นี่ อันนี้ก็เป็นต้นอ่า น่าจะเป็นต้นมะเขือเทศ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังอ่า แตกยอดขึ้นมา กำลังจะงามค่ะ พืชผักน่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยัง อันนี้ก็เป็นต้นใบแมงลักนะคะ สวนครัว เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ นี่ค่ะ กำลัง แตกยอดขึ้นมา กำลังจะงามค่ะ พืชผัก ใช่นี่ ค่ะแล้วมี ใบแมงลักก็ยอดใหญ่ๆเลยค่ะนี่นะคะ ยอดใหญ่ต้นอะไรนะ ผักหวาน เขาก็เอาไปปลูกไว้ที่สวนเต็มเลยเป็นแถวเลยค่ะ หนุ่มโสดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นไม้ ต้นอะไรนะ ผักหวาน เขาก็เอาไปปลูกไว้ที่สวนเต็มเลยเป็นแถวเลยค่ะ หนุ่มโสดนะคะ หนุ่มอยู่นะคะยังโสดอยู่ค่ะ เขาชอบปลูก นี่อันนี้โหระพา หนุ่มอยู่นะคะยังโสดอยู่ค่ะ เขาชอบปลูก นี่อันนี้โหระพาสวนครัว เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมี ใบแมงลักก็ยอดใหญ่ๆเลยค่ะนี่นะคะ ยอดใหญ่แล้วมี ใบแมงลักก็ยอดใหญ่ๆเลยค่ะนี่นะคะ ยอดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นอ่าน่าจะเป็นต้นมะเขือเทศนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่นี่ น่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยังใหญ่เลยนะคะ แล้วมีมีต้นองุ่น นี่ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นองุ่น น่าจะเป็น สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นไม้ จะใหญ่เลยนะคะ แล้วมีมี นี่เป็นต้นองุ่น น่าจะเป็น หนุ่มอยู่นะคะยังโสดอยู่ค่ะ เขาชอบปลูก นี่อันนี้โหระพา ใช่นี่ ค่ะ กิ่ง น่าจะเป็นหลานเกียสั่งน่าจะเป็นลำไย นี่ค่ะ หลานชายยัง อันนี้ก็เป็นต้นใบแมงลักนะคะ